สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปด้วยลูกโป่งสวยๆนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะคะ อันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้บ้านชั้นสองที่ตัวเองมาอยู่นะคะ เป็นไม้หมดเลยนะคะ อันนี้เขาต่อเติมไว้แล้ว แล้วก็ ตัวเองก็จะเอาต้นไม้มาตั้งไว้ แล้วก็รดน้ำ บางทีก็ขี้ฝุ่นเยอะ ตัวเองก็ชอบฉีดน้ำไปทั่วเลยค่ะ แล้วเกิดผุขึ้นมาใช่ไหมคะ คุณลุงแกก็ รื้อดูว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ที่ไหนได้คะ ปลวกกินหมดเลยค่ะเพื่อนๆ พอปลวกกินแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาแค่นี้นะคะ
ปลวกกินค่ะ
ปลวกไม่มีอะไรจะกินแล้วนะคะ จนแบบปังออกมาแล้วค่ะ ลงไปต่อกินต่อที่ชั้นล่างห้องครัวค่ะเป็นฝ้ากินหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
นี่บรรยากาศหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นที่จอดรถของอพาร์ตเมนต์นะคะ มะม่วง ใกล้มากค่ะ
อันนี้พอไอ้พี่เขาที่เป็นช่างก่อสร้างรับเหมานะคะ มาดูว่าเป็นอะไรแน่ที่ฝ้า แกบอกว่าปลวกกิน ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ ว่าปลวกกินนึกว่าน้ำรั่วที่ไหนได้ค่ะ ดูค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ปูนาน หมดเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เลยจ้างพี่เขารับเหมานะคะ ทั้งฝ้าทั้งข้างบนด้วย พี่จ่ายอ่านจ่ายเงินให้เขาแบบว่า ทำไปได้ครึ่งหนึ่งก็จ่ายครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็พออ่านเสร็จ เช็คอ่านเรียบร้อยว่าโอเคแล้วก็จ่ายอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ประทับใจค่ะ พี่เขา ทำได้ตามที่คุณลุงชอบค่ะ แล้วก็ตัวเองก็ชอบด้วยนะคะ อันนี้ ก่อนที่ว่าจะรื้อไม้ค่ะ เพื่อนๆ จะจ้างบริษัทกำจัดปลวกมากำจัดปลวกให้อีกรอบหนึ่งนะคะ พี่เขาก็โอเคค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นบริษัทไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยู่แถวพัทยาสนใจก็ติดต่อพี่ก็ได้นะคะ พี่เขาบริการดีมากเลยค่ะ อันนี้ตอนรื้อฝ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เสียดายค่ะ วันที่ว่าเขามาฉีดปลวกชั้นสองนะคะ ตอนที่ว่ารื้อไม้นะคะ ตัวเองไม่ได้อยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าพี่เขาที่กำจัดปลวกเขาฉีดไม้ทีละเป็นละเป็นค่ะ เพื่อนบ้านมาบอกว่าปลวกเยอะมากเลยค่ะ จนน่าตกใจจริงๆเลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนการเชื่อมนะคะ ตัวเองเก็บรายละเอียดมาบางช่วงบางตอนนะคะ
Yeah, better nobody put the. I just uh, the dog.
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ช่างไว้ให้นะคะเพื่อนๆ ใครอยู่พิกัดพัทยาโทร ตามช่างได้นะคะอันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆค่ะ